เจ๋งนั่นแหละ เอาท่านี้ก็ได้เวลาลงมาแล้วเอาโกโก้เอาไม่ใช่เอาเท่ๆดูดีดูดี
หนึ่งสองสามฮึบ
เอ๊ะหล่อมาก
ไม่ยากครับเพราะว่าพี่เขาก็ ส่งแรงมาช่วยคือเป็นไงมันเป็นแบบพี่เขาก็ support เราแล้วก็เราก็แค่พลิกตัวเฉย
ยังไม่หมด ยังไม่หมดเหลืออีกหนึ่งอัน ปกติเราตีลังกา ล้อเกวียนข้างขวาหรือซ้าย
ขวาครับขวานั่นนี้
ต้องไปข้างโน้น ทีนี้มันจะล้อเกวียนบนขาพี่เขา
เนี่ยครับ
ไม่ใช่ได้ต้องรัดเข้าไปทางนี้ ใช่ครับแล้วนี่ก็ไอ้มือมันเอาหัวมาต้องกลางใช่อย่างนี้ใช่ไหม
พี่แม่ทำให้เราดู
ใช่ไหมครับ
รัด เพิบแล้วก็ดีดดึบดึบดึบ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
ดูดิเราเป็นมือลง
ครับ
เราก็เกาะแทน
อย่างนี้แทนนะครับ
อึบอึบ
เอาเลยครับ
กับคนโน้นครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าคนนี้เขาจะเป็นข้างถนัดซ้าย คนนี้จะเป็นถนัดขวา
ช้า
ไม่ชนด้วยครับ
ไม่ชนหรอกเมื่อกี้พี่แบงค์เขายังไม่ชนเลย
ไม่อย่าเพิ่งช้าก่อนตึ๊ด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 นี่มา
ล็อกปึ๊บปึ๊บเด็ดปึ๊บ
หัวต้องอยู่ระหว่าง
เอาหัวไว้ตรงนี้
แล้วตอนนี้ล็อกตรงนี้
นั่นแหละ
เอาเด็ดปึ๊บ เด็ดขา
ใช่อย่างเงี้ย
เอ๊ะหนูต้องอันนี้ใช่ป่ะพอล็อกนี้ใช่ป่ะหนูต้องดีดข้างนี้ ทีละข้างทีละข้าง
ดีเลยนะครับทีนี้
อย่าลืมเอาหัวไปไว้ระหว่างขา
ช้า
มือสองไอ้ถอดมือสองเมื่อกี้มันไม่ช่วย ลองมือสอง
เออ
ไม่ใช่แล้วก็พี่ยังไง
เอาหัวเข้าไปข้างใน คือหนูอย่าไปนอนอยู่อย่างนี้ เอาหัวจิ้มลงไปที่พื้นไม่ลงอยู่แล้วเพราะเขาล็อกตัวไว้ให้ เอาหัวจิ้มพื้นนั่นแหละ
ใช่เลย
เอาใหม่เอาใหม่ครับไม่
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ตาก่อนจะ
นั่นแหละ
เก่งมากแล้ว
ก็แปลกดีมีตีลังกาอะไรให้เล่นอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4วิ่ง5และ6และ7และ8ไม่ใช่วิ่งงั้นหมายถึงสไลด์มาเท่ๆสมมติว่าหนูลงนี้ใช่ป่ะหนูก็มาแอน5 6 7เพื่อที่จะเข้า
คิดเหมือนกันแล้วป่ะล่ะส่งสัญญาณให้เราทราบได้ป่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7หันหลัง4 2 3 4 5 6 7 เฮ้ย
ใจลืมใจรู้ไหมที่ได้ใจ เอาใจฉันไปแบบ ฉันมีคนตัว อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เข้าใจได้ดี อย่าปล่อยลีลาลวดลายล่องลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนมันเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง
การแข่งขันในวันพรุ่งนี้จะต้องมันกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับเพราะว่า3หนุ่ม3คนสุดท้ายจะต้องงัดไม้เด็ดมาสู้กันอย่างเมามันเลยทีเดียวซึ่งห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับถ่ายทอดสด 3 ทุ่มครึ่งทาง Modern Nine TV แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นครับและวันนี้เราจะไปชมบรรยากาศการเรียนร้องเพลงของพวกเขาทั้ง3คนกันว่าแต่ละคนนั้นเตรียมพร้อมกันแค่ไหนแล้ว
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ มอบให้ รู้ดี ว่าเป็นฉัน
เสียงร้องเบาลงนิดนึงครับ เสียงร้องเบาลง
มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
Support นะลูกโน้ตเปล่า
และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันรำร้อง อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ และมีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
<laughs> พอสด้วยพอสด้วยลืมท่องแต่ไดอะล็อกอะลูก คำพูดลูกผู้ชายเขารอแหละครูว่าน่าจะแบบ
ครับ
เราเล่นกับคนดูวันจริงเราเล่นกับคนดูอยู่แล้วถูกปะ
เปล่าครับแต่ว่าแบบบางครั้งแบบ feel มันมาแบบอยากบอกฉันชอบเธอเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะพยายามจะจำให้ได้ครับ ครับ
เขาทำงานเป็นทีมไงถูกปะ
ครับ
ถูกไหม เราลองหัดแบบเป็นทีมเวิร์กก่อนว่าเอ้ยเรานัดกับเขาไว้อย่างนี้ให้มันใกล้เคียง
ครับ
ของเดิมนิดนึง ไม่เลวนะโตโน่ไม่อยากชมเลยจริง
แต่ช่วงแรกมันเพี้ยนเนี่ยครับ
เพี้ยนแต่ว่าโตโน่ไม่ค่อยเกร็งคอแล้วตอนนี้ที่ครูเห็น ผลพวงของการฝึกซ้อมอย่างหนัก
ผมเคยทำไม่ได้จนผมร้องไห้ไปแล้วครับแล้วพอวันนี้มันรู้สึกว่า มันพัฒนามันก็ดีใจครับ คืออย่าง exercise หรืออะไรอย่างนี้ที่แบบเคยทำแล้วก็จะเป็นเซ็งผมไม่เคยมีความสุขกับการวอร์มเสียงผมเกลียดมาก ครับผมเบื่อผมแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ต้องมาก็ร้องตาม feel เราไปสิอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกผมเลยครับเรารู้สึกกับเพลงไงเราก็ร้องไปอย่างนั้น ทำไมต้องมาแบบวอร์มเสียงหรืออะไรอย่างงี้ก่อนอะไรเงี้ยคือบางครั้งมันก็ ไม่อยากทำแต่ว่า พอมาช่วงหลังนะครับ พอมันเริ่มทำได้เนี่ย มันมีกำลังใจไงครับหมายความว่าวอร์มเสียงปุ๊บแล้วมันเริ่มเห็นผล วอร์มเสียงแล้วมันเห็นผล ไอ้ exercise ที่เวลาเพื่อนเขาทำกันแล้วเราทำไม่ได้แล้วเรามากดดันตัวเองเนี่ย แล้วตอนนี้เราทำได้แล้ว เราทำได้แบบเพื่อนแล้ว มันทำให้อยากจะทำไงครับคราวนี้พอรู้ว่าโอ้ exercise แล้วมันดี มันก็ดีใจไงครับพอเวลาเขาให้ทำ exercise มันก็ตั้งใจทำ เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
Support ด้วยลูก
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
สองฮุกระวังลูกสองฮุกต่อเขาพูดเรื่องเพลงก่อน ฮุกที่สองปุ๊บมันจะแฟลตกว่าระวังโตโน่มันไม่จำเป็นถ้า support เราอยู่อันสุดท้ายสองฮุกต่อกันนะมันสูงค่อยไปฟันให้ไกลอีกครั้งที่เราร้องอ่ะ เดี๋ยวลืม take แรกเรามีดีอยู่แล้ว take ที่สองมันจะแฟลตคนเขารู้นะ
ครับ
มันมีอะไรเขาเรียกมันมีตัวอย่างที่ดีข้างหน้าถ้าข้างหน้าเราดีแล้วข้างหลังเราแฟลตเนี่ย
ครับ
เกือบดีโตโน่ในเรื่องร้องรู้ใช่ไหม
เมื่อกี้ผม
แล้วก็ผู้ชนะเข้าตากรรมการระวังมันจะแฟลตผู้ชนะแบบ
พอผม
ending เลยอะระวังนะครับอีกนิดนึงโตโน่